สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาบอกแนวข้อสอบนะคะ ปลายภาคเรียนที่1นะคะ ปีการศึกษา 2564 นะคะ ของม.3 เราเนาะ มีทั้งหมด 30 คะแนนนะคะ 26 ข้อนะคะ โดยแบ่งเป็นข้อละ 1 คะแนนเนี่ย 22 ข้อนะคะ แล้วก็ข้อละ 2 คะแนนอยู่ 4 ข้อนะคะ ในส่วนข้อละ 2 คะแนนนี้ของเราจะเป็นโจทย์ปัญหา นะคะ ครูจะออก 2 บทนะคะ บทที่ 3 นะคะ เรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ และบทที่ 5 นะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง เนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าแต่ละบทครูจะออกยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ บทแรกนะคะ บท ที่ 3 นะคะ เรื่อง สมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะคะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ 1นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนหาคำตอบของสมการค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ จะการหาคำตอบนะคะ จะมี หลายวิธีถูกไหมคะ นักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่ที่นักเรียนเห็นว่า ในแต่ละข้อนั้นจะเหมาะสมอย่างไรเนาะ อาจจะมีวิธียังไงลูก มีวิธีอะไรบ้าง แทนค่าตัวแปรใช่ไหมคะ แทนค่าตัวแปรนะคะ แทนค่าตัวแปรอาจทำยังไง ก็อย่างเช่น ลองแทน เราจะมีสมการมาสมการหนึ่งถูกไหมคะ เราก็จะลองแทน x ด้วย 2 ในสมการนะคะ ที่โจทย์ให้มาเนาะ ตรงไหนเป็น x เราก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ค่ะ ถ้าสมมุติเราแทนไปแล้วคิดเลขปุ๊บ มันจะได้ 0 เท่ากับ 0 แสดงว่า เป็นจริงใช่ไหม สมการนี้เป็นจริง 2 เนี้ยก็คือคำตอบของสมการนั่นเอง นะคะ หรือวิธีต่อมาค่ะ แยกตัวประกอบค่ะ แยกตัวประกอบ นะคะแยกตัวประกอบเป็นยังไงสมมติสมการที่โจทย์ให้มาเป็น x กำลัง2บวก 5x เท่ากับ0นะคะ นักเรียนก็ต้องแยกให้มันเป็น2วงเล็บหรือ2กลุ่ม2ก้อนนั่นเองนะคะ เราก็จะแยกได้เป็น x คูณกับ x บวก5ใช่ไหมคะ เท่ากับ0เราก็มาเขียนต่อค่ะ ดังนั้น x เท่ากับ0หรือ x บวก5เท่ากับ0ใช่ไหมคะ เอาแต่ละวงเล็บมาเท่ากับ0แล้วเราก็หาคำตอบของ x แต่ละค่าออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบของสมการนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็น โดยการใช้สูตรถูกไหมสูตรของเรามีอยู่สูตรเดียวใช่ไหมคะ เรื่องนี้ที่เราเรียนกันถูกไหมคะ มีสูตรเดียวนะคะ นั่นคือสูตรอะไรให้นักเรียนไปทบทวนมานะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนในข้อไหนตามความเหมาะสมที่นักเรียนคิดว่าใช่เนาะ ต่อไปนะคะครูก็จะออก เป็นโจทย์ปัญหาค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ ในเรื่องนี้นะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ โจทย์ปัญหาครูออกทั้ง 4 ข้อเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ 4 ข้อนะคะ การหาคำตอบของสมการนี้ครูน่าจะออก 18 ข้อ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อละ 2 คะแนนนะคะ ตั้งใจทำให้ดีๆ เนาะ ต่อไปนะคะ บทที่ 5 ค่ะ บทที่ 5 นะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ เราเพิ่งเรียนไปในคาบที่แล้วถูกไหมคะ ในครั้งที่แล้วเนาะ บทที่ 5 นะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนี้ครูจะออกอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ 1 นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนหาค่าของ f(x) ค่ะ หาค่าของ f(x) นะคะ ว่าโจทย์เขากำหนดสมการของ f(x) มาคืออะไรนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเขาบอกว่าจงหา f ที่ -3 อย่างเงี้ย นักเรียนก็แทนค่าลงไปในสมการนะคะ ตรงไหนเป็น x เราจะเปลี่ยนเป็น-3ถูกไหม เราก็คิดเลขค่ะ เราก็จะได้ค่า y นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น f(x) เท่ากับอะไรเนาะ ต่อไปค่ะ 2 ครูก็จะออกว่าให้นักเรียนดูให้เป็นนะคะว่าข้อไหนเป็นสมการ ฟังก์ชันกำลังสองนะคะ หรือสมการพาราโบลานั่นเองนะคะ คือมันเหมือนกันถูกไหมคะ มันเหมือนกัน คือเรียกได้2แบบ คือเหมือนกัน แค่ครูอยากให้นักเรียนดูให้ออกนะคะ ว่าอันไหนเป็นสมการตัวนี้เนาะ และรูปทั่วไปเขาเป็นอย่างไรด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ค่ะ ให้นักเรียนดูให้เป็นว่ากราฟเนี่ย เมื่อเราเห็นสมการนะคะ เราจะต้องดูออกว่าเราจะได้กราฟเป็นพาราโบลาหงาย หรือพาราโบลาคว่ำ พาราโบลาหงาย หรือพาราโบลาคว่ำนะคะ แล้วหาค่า y ให้ได้ด้วยนะคะ แล้วหาค่า y นะคะ โอเค ก็จะออกประมาณนี้นะคะ นักเรียนต้องตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคะแนนเยอะนะคะ 30 คะแนนเลยเนาะ แล้วก็สอบแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ทบทวนบ่อยๆนะคะ ทบทวนบ่อยๆ เนาะ แล้วสุดท้ายนี้ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนค่ะ สอบได้คะแนนเต็มเลยนะคะ เราจะไม่เอาแค่ผ่านนะคะ เราเอาคะแนนเต็มเลยเนาะ สอบได้คะแนนเต็มเลยนะคะ และขอให้ได้เกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับครูทุกคนนะคะ ถ้าเวลาสอบคนไหนคิดไม่ออกเนาะ ก็ขอให้มั่วข้อที่ถูกนะคะ ให้ไปกามั่วโดนข้อที่ถูกนะคะ เออ อันนี้หลายๆคนอาจจะชอบใช่ไหม <laughs> คำอวยพรนี้ โอเค งั้นวันนี้ครูก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ